ว้าววันนี้บ้านสวยจังเลย อ้าวลูกค้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเลอาจะพาทุกคนมารีวิว หมู่บ้านนันทวัน10 35 ตารางวานะคะ บ้านเลขที่ 69/234 นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ที่จอดรถมี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 จอดรถไปเลยค่ะ และตรงนี้สามารถจอดหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ และตรงนี้สามารถวิ่งเล่นได้ด้วย และถ้าใครที่มีหมาแมวสามารถปิดรั้ว แล้วก็พาหมาแมวมาวิ่งเล่นหน้าบ้านได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานสไลด์นะคะ เป็นกระจก โอ้ยทำไมเข้าไม่ได้นี่อ้อลืมเปิด ว้าว บ้านสวยจังเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโซฟา มีที่วางทีวี built-in นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโต๊ะหรือของกินเล่นนะคะ หู ตรงนี้กว้างมากเลยค่ะ ว้าว สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของได้ และตรงนี้เขาจะแถมโต๊ะกับข้าวให้เราแถมนั่งได้ตั้ง4 คนแน่ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างที่1นะคะ ว้าว เลิศมาก สวยมาก ก็จะมีชักโครกที่ล้างหน้ากระจก หู เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ให้ทั้งหมดเลย มาดูห้องครัวกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊ส มีฮูดูดควัน มีที่เก็บของ2ที่ แล้วตรงนี้เขาวางก๊อกสำหรับเอาวางไว้เครื่องซักผ้า แล้วตรงนี้มีซิงค์ล้างจาน และต่อไปห้องนอนชั้นล่างที่1สำหรับเอาไว้ผู้สูงอายุนอนนะคะ ต่อไป ไปดูข้างบนไปดูข้างบนกันเลยนะคะ ตามเลอามาเลยนะคะ ราวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเอ๋เราจะมาดูห้องนอนที่2ชั้น2กันนะคะ หูกว้างมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่เสียบปลั๊ก มีสวิตช์ไฟ แล้วก็มีหน้าต่าง2บาน ต่อไปห้องนอนที่3หูกว้างมากขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ก็จะมีหน้าต่าง2บานเหมือนเดิมแต่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ห้องนอนที่4 ตามน้องเลอามาเลยค่ะ โอ้อยู่ใกล้ๆกันเลย แค่ เดินอ้อมมาแค่นิดเดียวถึงแล้ว แต่ก็กว้างมากเลยนะคะ มีหน้าต่าง2 บาน เลิศ มีสวิตช์ไฟ และต่อไปห้องนอน เอ้ยชั้นห้องน้ำชั้นที่2นี่ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นที่2หู กว้างมาก นี่ก็จะมีผนังเป็นใบไม้ สวยมาก นี่ก็จะมีชักโครกมีอ่างล้างหน้ามีกระจกเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่เลยนะคะ ดูบ้านหลังนี้แล้วชอบโทรหาแม่ยุ้ยได้ที่เบอร์ 062-858-7999 ได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องเลอาได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย